ลูกพ่อ จะทำให้น้องจะล้ม
ใครทำอ่ะ ใครทำเขา ใครทำ
ใครผลักใครผลักลูกลงของแม่มา
เด็กแม่ ลูกโง่เอง
ผมไม่น่าไปทำอย่างนั้นเลยพระเจ้าค่ะเป็นเรื่องเป็นราว
พวกเจ้าทั้งสองคน เป็นพี่เป็นน้องกัน ฉะไหนเลยถึงเต้นมากัดกันเอง ที่ขนาดพ่อยังอยู่ ใครพอจะบอกความจริงกับพ่อได้บ้าง
ขอได้นะเด็กพ่อเก้าฉันบอกความจริงกับเด็กพ่อได้นะคะ เดี๋ยวเก้าฉันตั้งสติก่อน
ความจริงไม่ใช่ไหนลูกพี่ยา
เสด็จพ่อคือว่าเก้าฉันติดตามน้องหญิงดวงดาว นั้นไปที่วังหลัง แต่ภาพที่เก้าฉันเห็นเก้าฉัน เห็นว่าไอ้ตัวยันมันจับมือถือแขนกับน้องหญิงดวงดาวมีหนำซ้ำมันยังจูบน้องอีกเพื่อค่ะเสด็จพ่อ
จริงเหรอลูก
จริงไหมอะ
ไม่เป็นความจริงเพคะเสด็จพ่อ หม่อมฉันกับพี่สุริยัน เราแค่พูดคุยกันเท่านั้น ไม่มีอะไรมากกว่านั้นเพคะ
พ่อสั่งเจ้ากี่ครั้งกี่หนแล้วมั้ง สถานที่ต้องห้าม นั่นคือวังหลัง แต่เจ้าก็ยังรู้สึกดีใจไป เอาเถิด ครั้งนี้พ่อจะให้อภัยเจ้า อย่าให้มีครั้งหน้าอีก
เพคะเสด็จพ่อ
มึงมาที่ทำไม
นี่นะครับ
มาที่นี่ทำไม
วันนี้ถึงเวลายี่สิบปีตามกำหนดแล้วพระเจ้าค่ะ
ถึงเวลายี่สิบปี แล้วกูมีไปบอกไว้แล้วหรือยัง
ยังไม่มีเลยพระเจ้าค่ะ
ข้ายังไม่มีใบบอก มึงสองคน ไม่มีสิทธิ์มาเหยียบที่นี่ นั่นคือ คำต้องห้ามของกู หรือว่าเห็นว่าคำสั่งกูไม่มีความหมาย สำหรับกูค่อยเคลียร์กันวันหลัง หรือจะเป็นความคิดของเจ้า สุริยัน ที่เจ้าอยากจะมาที่นี่ เจ้ามาที่นี่ทำไม
ขอเดชะ เสด็จพ่อสุริยนาถ กระหม่อมฉันรู้ดีพะยะค่ะ เพียงแค่กระหม่อมฉันออกมาจากปราสาทร้างวังหลัง เพียงเท่านี้ กระหม่อมฉัน ก็มีความ แต่กระหม่อมฉันตั้งใจ ที่อยากจะมาพบหน้าเสด็จพ่อ เสด็จพ่อกับบริเวณกระหม่อมฉันตลอดเวลา ยี่สิบปี ทุกคนต่างประณามว่ากระหม่อมฉันว่าเป็นลูกชู้ กระหม่อมฉันต้องทนฟังคำดูถูกเหล่านั้น กระหม่อมฉันไม่เคยมีความสุขเลย กระหม่อมฉันจึงตั้งใจ ที่อยากจะมาถามเสด็จพ่อสิงหนาถ ว่าต้นสายปลายเหตุ มันคืออะไร และกระหม่อมฉันสุริยัน เป็นลูกชู้จริงๆหรือเปล่าเนี่ยค่ะ
พ่อสั่งเจ้าแล้ว ไม่ให้เจ้ามาเหยียบที่นี่ แต่เจ้าไม่เคยฟัง ดื้อรั้นที่อยากจะรู้ความจริง ในสิ่งที่มันเจ็บปวดอยู่ในใจข้าศิรนาถมาตลอดยี่สิบปี ถ้าในเมื่อวันนี้มันมาถึงเจ้าอยากจะรู้ ข้าจะบอกก็ได้ ไอ้คำที่ทุกคนต้องกล่าวหาแม่เจ้า
บอกไปเลยเพคะ ว่าอะไร
มันคือเรื่องจริง เพราะ มึงคือไอ้ลูกชู้
เสด็จพ่อ
อยู่เฉยๆไม่ใช่เรื่องของแก
คำก็ลูกชู้สองคำก็ลูกชู้ครับ สร้างความเสียใจครับท่านผู้ชมที่เคารพ
มารู้แล้วกลับวังหลังเราเถอะพระเจ้าค่ะ
เนี่ย
ช้าก่อน เจ้าคิดว่าจะไปง่ายๆกันเหรอ มันไม่ง่ายอย่างที่คิด
เจ้าพี่จะให้มันอยู่ทำไมเพคะ
ความผิดของมันอุกฤษโทษ ต้องที่มีลงโทษซะบ้าง ทหารน้อยใหญ่จะจำเป็นเยี่ยงอย่าง เพราะฉะนั้น สายเลือดของพ่อที่แท้จริง
พะยะค่ะเสด็จพ่อ
สนธยา รับคำสั่งพ่อและปฏิบัติ
เสด็จพ่อ
จิกราหัวของไอ้ลูกชู้สุริยัน
เสด็จพ่อ
นำมาขโมยสามสิบหมาย
เสด็จพ่อ
แล้วค่อยปล่อยมันกลับไป
เสด็จพ่อพี่เสด็จพ่อ
พ่อเรา เมตตากระหม่อมฉันด้วยเสด็จพ่อ
หน่อยไหมคะ
เสด็จพ่อเสด็จแม่
หยุด
เสด็จแม่ไหมคะ
โอ้พระเจ้าคุณปลูกของ
ไม่มีสิทธิ์พูด
ลูกแก้ว
เก่งนักเหรอมึงเก่งนักเหรอเก่งนักเหรอ
เห็นใจพ่อแล้วว่า ไม่รัก
ไอ้ลูกชั่วไอ้ลูก
พอแล้ว
เป็นไร
เออ เหมือน ยักษ์มา
ไอ้ลูก
โอ้ย ทางเทียนลูกได้ โอ้ใจ ดำ
ลูกชั่ว
โอ้ย
ไอ้เป็นไรเนี่ย
ไม่เฉย
คงเป็นเพราะกรรมพ่อไม่ต้องการ
ไอ้ลูก
เออ สงสาร ลูก
สุริยัน
ไม่มีความเมตตาสงสารครับ
จำไว้นะไอ้ลูกกู ไอ้ลูกจะตีมึงตายเลย
สั่งให้โบยสามสิบหวายครับ นี่ครับพี่เลี้ยงทนไม่ได้
เพียงครั้งแรก ที่หม่อมฉันได้ย่างกายเข้ามาในแผ่นดินโยนก หม่อมฉันมองเห็นปราสาทเจ็ดสี ที่ที่หม่อมฉันอยู่แล้วจะมีความสุข ที่ที่มีแต่ความสวยงาม ที่พี่ แต่ว่าตอนนี้มันกลับตรงกันข้าม หม่อมฉันมองเห็นแต่ความมืดมิด ในจิตใจของใครบางคน ที่ไร้ซึ่งความเมตตา ผมฉันรัตธิดาดวงดาว จะขอให้สัตย์ปฏิญาณต่อหน้าฟ้าดิน ว่าผมฉันจะขอรัก และซื่อสัตย์ต่อเจ้าพี่สุริยะ จนกว่าชีวิตของผมฉันจะหาไม่ ผมจะทูลลา
จริงไหมคะ ที่พี่นางก็พูดมาแล้วมันถูกต้องทุกอย่างแล้ว
เฮ้ย
เสด็จพ่อใจร้าย เสด็จพ่อทำมาเจ้าพี่ เหมือนกับว่าเจ้าพี่เป็นไพร่คนหนึ่ง ทั้งที่เจ้าพี่สุริยัน เขาก็เป็นสายเลือดของเสด็จพ่อเช่นเดียวกันนะเบคะ เสด็จพ่อใจร้ายเสด็จพ่อใจดำ มึงกี่คนไอ้ดำ
แม่ แม่ว่าเบนทำไม
เฮ้ยเขาว่ากู
ว่าเนี่ย
เออว่ากูอีกแล้ว
ว่าดำมั่งว่าเตี้ยมั่ง
เออ
เห็นรูปร่างเนี่ยแม่สูงหน้าสูง
สูงไหมกูสูงนะ
สูงอยู่แล้ว
กูไม่ได้เตี้ยนี่
สูงกว่าหมาหน่อยนึงอะ
ไอ้ ผาย ว่าแต่กูมึงเนี่ย
เอาละ เพราะฉะนั้น จะรับคำสั่งพ่อ
ไม่ใช่ค่ะเสด็จพ่อ
จงเร่งจับตัว ของไอ้สุริยันไปขังคุกเอาไว้ ถ้าใคร คิดช่วยมัน ฆ่ามันซะ
เราด้วยก้าวเลยค่ะ เฮ้ยอย่ามาไม่ขังคุกด้วย แล้วมึงคุมคุกอย่าให้มันออกมาด้วย
ไปไป
ชมการแสดงกันต่อไปครับพี่น้อง ตอนนี้ มีคำสั่งให้กักกันบริเวณครับ
รั